สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม สูตรวันพุธงวดก่อนเข้าตัวเลขวิ่งนะ ได้สองเด้งเลยนะครับผม เสียดายมากนะครับ ผิดแต้มเดียวนะ 87 78 9779 นะ เรามาดูงวดต่อไปเลยครับผม งวดวันที่ 1 กุมภา 2567 สูตรงวดนี้ออกวันพฤหัสนะครับผม วิ่งบนล่างมี 3 มี 0 จับคู่ให้ถ้า 3 มา 37 30 35 39 ถ้า 0 มา 06 09 02 57 นะครับผม เหมือนว่านะครับ เข้า เลขคำนวณมีเข้ามีหลุดเด้อ FC ก็พิจารณาเอาเองนะครับผม ก็ไม่มีใครอาจรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะ แต่อย่างน้อยก็ได้ยังเข้าเลขวิ่งอยู่นะ ทางช่องก็พยายามจะจับให้ถูก ครับผม คลิปนี้ก็แค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น ไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม คำเตือนนะครับผม สนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นนะ สลากกินแบ่ง ได้ยินข่าวว่าจะมีสามตัวออกมา สามตัวสองตัวนะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ทางช่องก็ไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม สวัสดีครับ